สวัสดีครับวิดีโอนี้ผมจะพูดเรื่องของการ เล่นเพลงจากนี้ไปจนนิรันดร์แบบต่างๆนะครับวิดีโอที่แล้วเราก็มาดูเรื่องของ การอ่านคอร์ดกันไปแล้วนะครับเพลงนี้ค่อนข้างจะสลับซับซ้อน นะครับ สลับซับซ้อนว่าเขาเปลี่ยนคอร์ดทุกสองจังหวะเยอะนะครับเพราะฉะนั้น เวลาเล่นเหมือนเดิมครับทุกเพลงเลยสามารถเล่นได้ด้วยการดีดครั้งเดียว ดีดหนึ่งครั้งต่อหนึ่งจังหวะเป็นปกตินะครับ หนึ่ง สอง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  เนี่ยนะครับ ก็ดีดไปตามปกติเขาได้เลยทั้งเพลงนะครับจุดยากของเพลงนี้ก็จะอยู่พวก B minor นี่แหละครับ B minor อันเดียวที่เหลือไม่มีอะไรนะครับก็ ใครงงก็ลองย้อนไปที่การอ่านคอร์ดดูนะครับมันจะมี ท่อนก่อนท่อนฮุกครับที่อ่ะ วันพรุ่งนี้รักเราจะเป็นอย่างไร นะครับ ฉันไม่เคยรัก ไม่เคยนะครับ ตัวนี้เราเล่นดีดครั้งเดียวอ่านคอร์ดไปเรื่อยๆก็เล่นเพลงนี้ได้นะครับเพลงนี้เล่นช้าได้นะครับไม่ต้องเร็วมากนะครับ ตาเธอในวันนั้น จากที่เราเจอกันแค่ครั้งเดียวเปลี่ยนชีวิต ที่เคยโดดเดี่ยว ให้มีความหมายตัวนี้ใครหัด ดี เซเว่น ใช้ ดี เซเว่น ก็ได้ ให้มีความหมาย ไม่ว่าฉัน และเธอ ครับ ฉัน และเธอ ต่างคนต่างมาต่างกันเท่าไร เพลงนี้มีความเคลื่อนไหวสูงนะครับคำเยอะนะครับคอร์ดเปลี่ยนเยอะนะครับถือว่าเป็นเพลงที่มีความเคลื่อนไหวในตัวสูง นะครับเพราะฉะนั้นถ้าคนที่เล่น pattern เต็มนะครับอย่างเช่นต้องการจะตีคอร์ด pattern เต็มถ้า intro มันสบายแล้ว E minor นะครับ กรณีถ้าเราเล่น pattern เนี่ย เราต้องไอคอร์ดที่มัน มีสองจังหวะเราต้องเอามาแบ่งครึ่งกัน C C ขึ้นขึ้นขึ้นลงนะครับไอคอร์ดแรกที่มาในหนึ่งห้องมันจะต้องดีดลง ลงขึ้นขึ้นขึ้นลงอย่างเงี้ยนะครับลง ลงขึ้นขึ้นขึ้นลง ลง ลงขึ้นขึ้นขึ้นลงแล้วมันจะทำให้มันกระตุก นะครับเราไอทางที่ดีเนี่ยเราเล่นตัวละสอง นะครับ หรือใครจะเล่นแบบลงขึ้นลง ลงขึ้นลงก็ได้ ลง หนึ่ง หนึ่งชุดมันก็จะได้สองจังหวะพอดีเพราะฉะนั้นคอร์ดที่มีสองจังหวะมันก็จะลงตัวเป๊ะพอดี นะครับคอร์ดที่มีสี่จังหวะก็จะได้ลงขึ้นลงสอง สองชุด
จากที่เราเจอกันแค่ครั้งเดียวเปลี่ยนชีวิต ที่เคยโดดเดี่ยว ให้มีความหมาย
นะครับหรือ นะครับจะเล่นไอ้ตรงธรรมดาเนี่ยเป็นเต็มแล้วก็ไอ้สองจังหวะใครที่คล่องมาหน่อยก็เล่นลงขึ้นลงก็ได้อย่างเช่น เนี่ยนะครับก็เป็นลักษณะนี้ไป นะครับสามารถทำได้นะครับ
ไม่ว่าฉัน และเธอ ต่างคนต่างมาต่างกันเท่าไร พรุ่งนี้รักเราจะเป็นอย่างไร
นะครับ นะครับ
พรุ่งนี้รักเราจะเป็นอย่างไร
นะครับ ก็สามารถเล่นอย่างนี้ง่ายๆหรือว่าจะให้ซึ้งๆเราก็เล่นปกติก็ได้ครับเพราะว่าเพลงนี้มันแบ่งละเอียดอยู่แล้วนะครับพอเราเรามาตีคอร์ดเนี่ยมันทำให้บางทีตีคอร์ดยากทำให้คอร์ดมันดูว่าชุ่งช่างชุ่งช่างชุ่งช่างทำให้เพลงมันดูแบบหนาแน่นเกินไปนะความซึ้งมันก็ไม่ค่อยมีครับ นะครับซึ่งเวลาที่เราดีดครั้งเดียวเนี่ยมันทำให้มี space นี่หรือว่ามีช่องว่างที่เราจะใช้ช่อง นะครับ นี่ครับ เพราะนี้มันทำให้มันดูสะอาดนะครับถ้าเล่นเพลงลักษณะแบบนี้ครับ เนี่ยครับแค่เล่นแค่นี้ก็ได้ละ นะครับ มันก็จะไปยากตรงท่อนนี้เหมือนเดิมนะครับนอกนั้นก็ เล่นไปตามปกตินะครับ ตามคอร์ดของเพลงได้เลยนะครับกรณีที่ใครอยากจะเกากีตาร์เหมือนกันเพราะฉะนั้นเพลงนี้ ค่อนข้างจะ มี คอร์ดละสองจังหวะเยอะมากนะครับทั้งเพลงที่จริงแทบจะเป็นเพลงเพลงสองจังหวะต่อหนึ่งคอร์ดทั้งเพลงเลยก็ว่าได้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราเกากีตาร์สำหรับคนเริ่มต้นเนี่ย pattern เหมือนเดิมครับ ไอ้ pattern ที่ง่ายสุดก็คือเบสสาม สอง หนึ่ง ครับอันนี้มันจะได้สองจังหวะพอดีหนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หรือใครถนัดกลับหลังก็ ใครที่หัดเล่นเล่นเกากีตาร์เบื้องต้นก็เล่น pattern นี้ก็ใช้ได้ไปตลอดทั้งเพลงเลยนะครับหรือจะเล่นแบบนะครับที่เคยคุยกันในเพลงอื่นๆเช่นเบสสามพร้อม พร้อมก็ สายสองกับหนึ่งพร้อมกันนะครับเบสสามพร้อมสามเบสสามพร้อมสามเบส
แค่ได้มองตาเธอในวันนั้นจากที่เราเจอกันแค่ครั้งเดียวเปลี่ยนชีวิตที่เคยโดดเดี่ยวให้มีความหมาย
นะครับ ใช้วิธีนี้ก็ได้นะครับ
ฉัน และเธอ ต่างคนต่างมาต่างกันเท่าไร
นะครับ
พรุ่งนี้จะจึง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 
นะครับประมาณนี้เล่นได้ทั้งเพลงเลยนะครับ
ฉันไม่เคยรักไม่เคยรู้
ผมตอนผมหัดกีตาร์ผมก็ค่อนข้างจะชอบ pattern เนี้ย มันง่ายแล้วมันขนานดีอะพอเราเริ่มคล่องมือแล้วมันมันหัดร้องง่ายดี อันนี้มันจะต้องดีดสามนิ้ว เนี่ยครับพวกนี้มันจะมีอย่างนี้แต่มันก็จะได้เสียงกว้างกว่าและดูละเอียดกว่านะครับพอเราเล่นทุกอันผสมกันแล้วเนี่ยเราค่อยจัดสรร นะครับผสมผสมกันได้นะครับ
มองตาเธอในวันนั้นจากที่เราเจอกัน แค่ครั้งเดียวเปลี่ยนชีวิตที่เคยโดดเดี่ยวให้มีความหมาย ไม่ว่าฉัน และเธอ ต่างคนต่างมาต่างกันเท่าไร
เนี่ยครับเพลงนี้สรุปคือมันแทบจะสองจังหวะทั้งเพลงเลยนะครับมันก็จะอำนวยสำหรับการเกาที่ค่อนข้างจะเป็นสองจังหวะมากกว่าเพราะฉะนั้นเราเล่นเพลง เล่นรูปแบบของการเกาหนึ่งชุดสองจังหวะมันก็จะใช้ได้กับทั้งเพลงมากกว่านะครับ
จนวันตาย ฉันไม่เคยรักไม่เคยรู้ ว่าชีวิตมันดีเช่นไรเมื่อได้มีบางคนข้างกาย
เนี่ยนะครับก็เล่นไปตามนี้ได้เลย นะครับเพลงนี้ไม่ยากนะครับมันจะไปยากตอนคอร์ดละสองจังหวะ ผมพยายามเล่นให้ รวบรัดแล้วก็พูดให้รวบรัดนะครับเผื่อใครที่ มีใจดู จนจบก็จะได้รู้สึกว่ามันไม่เยินเยอะเกินไปนะครับก็ลองฝึกกันดูครับเล่นบ่อยๆนะครับแล้วก็ปัญหาทุกอย่างในการกีตาร์จะหายไปนะครับ ก็ทุกอย่างสำเร็จได้ด้วยการเล่นบ่อยๆแล้วก็คิดว่า ปัญหาของเราคืออะไรให้ออกนะครับแล้วก็แก้ปัญหาของเราไปเรื่อยๆนะครับกีตาร์เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดเสมอนะครับ สำหรับผมนะ <laughs> คิดว่าน่าจะดีสำหรับคนอื่นด้วยนะครับ ถึงมาทำ ช่องสอนเนี่ยนะครับ ก็ขอให้มีความสุขมากๆในการเล่นกีตาร์ครับไว้เจอกันวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ